ชีวิตคู่เกือบหย่า แต่กลับมารักกันใหม่ได้ค่ะ เพื่อนๆถ้าเจอลักษณะอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆหาสาเหตุให้เจอก่อนว่ามันเกิดปัญหาอะไร ค่อยๆคุย ค่อยๆพูดจากันอย่างตรงไปตรงมานะคะ เปิดอกคุยกันเลยค่ะว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไร แล้วปรับตัวเข้าหากันให้อภัยซึ่งกันและกัน บางสิ่งบางอย่าง ที่มันเป็นปัญหาอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แล้วเราก็ไม่ค่อยจะคุยกัน แล้วไม่สื่อสารตรงไปตรงมานะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ คุยกับคู่ของเราดีที่สุด เผลอๆเข้าหาทางออกได้ดีกว่าที่เราคิดซะอีกนะคะ ทำกิจกรรมอยู่ด้วยกัน มีอะไรก็คุยกัน ทำ เล็กๆน้อยๆให้แก่กัน ทำอาหารกัน ไปเที่ยวด้วยกัน เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เข้าร่องเข้ารอย แล้วมันก็จะสานต่อความสัมพันธ์ได้ดีกว่าเดิมอีกนะคะ ถ้าเพื่อนๆปรับตัวเองให้มีความสุข เขามีความสุข เรามีความสุข เดี๋ยวความสุขมันก็จะเพิ่มขึ้น ความสุข เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่คุยกัน อึมครึม แล้ว มีแต่มีแต่พลังงานลบๆเข้าหากัน เดี๋ยวพลังงานลบๆก็จะมาเพิ่มขึ้นเช่นกัน เพื่อนๆก็ต้องรู้เท่าทันในสิ่งเหล่านี้ ก็ปรับตัวให้เรามีพลังงานบวก มองโลกในแง่บวก คู่รักของเราน่ารักที่สุด ให้เราชื่นชมไว้ใจ ให้เราคิดว่าคู่ของเราดีที่สุด ปัญหามันไม่มีอะไรที่ร้ายแรงระหว่างคนสองคนคุยกันและแก้ไขกันไม่ได้นะคะ ให้เชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในพลังความรักที่บริสุทธิ์ ความไว้เนื้อเชื่อใจกัน สิ่งดีๆทั้งสองคนก็จะทำให้เรา ผ่านพ้นไป บางที สิ่งแวดล้อมหรือคนรอบข้างอาจจะมีส่วนในการที่ทำให้เรา ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่อย่าลืมว่าคนสองคนถ้าสามารถที่จะคุยแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันได้ ก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ค่ะ อันที่เกิดขึ้นที่มันไม่ได้สมใจ มันก็เป็นประสบการณ์ต่อไปเราก็ระมัดระวังอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกนะคะ ดร.ดาร์ลิ้งเป็นกำลังใจอยากให้เพื่อนๆมีคู่ที่รักกันนานๆอยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ อย่าลืมกดหัวใจให้ดร.ดาร์ลิ้งด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ